ตอนที่ สองร้อยหนึ่ง เมืองในเงาหมอก หลังจากตื่นเช้าท่ามกลางความเงียบสงบบริเวณตีนหน้าผาสีดำอันสูงชัน เรนและริกก็เตรียมตัวเดินทางต่อโดยไม่มีความลังเล พวกเขาขึ้นขี่อสูรสัตว์เลี้ยงระดับกึ่งเทพของตน อินทรีปีกหินสายลม และเหยี่ยวสีชาด โบยบินขึ้นสู่ยอดหน้าผาสูงกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร อากาศเบื้องบนนั้นเบาบางและเย็นยะเยือก แต่ด้วยพลังของพวกเขาในตอนนี้มันไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เพียงไม่นาน เมื่อพวกเขาบินข้ามพ้นขอบผาสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทั้งสองชะงัก นี่มัน ป่าดิบชื้น ริกพูดขึ้นเบาๆ ใหญ่กว่าที่คิด อากาศชื้นแทบหายใจไม่ทัน เรนขมวดคิ้วจ้องไปยังขอบฟ้า สิ่งที่พวกเขาเห็นคือผืนป่าดิบชื้นขนาดมหึมาปกคลุมด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้าเถาวัลย์พันเกี่ยวกันเป็นเครือข่าย ความชื้นหนาแน่นแทบจะจับเป็นหมอก มองเห็นละอองน้ำลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศตลอดเวลา พวกเขาลงจอดที่จุดสูงสุดของต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่ง และเริ่มการสำรวจพื้นที่ใหม่ สามสัปดาห์ผ่านไป ในช่วงเวลานั้นพวกเขาได้พบมอนสเตอร์หลายชนิด ทั้งประเภทพืชกินเนื้องูยักษ์หมีกรงเล็บหนามและแมลงยักษ์ที่เคลื่อนไหวคล้ายสิงสาราสัตว์ พวกมันมีระดับตั้งแต่ ต่ำ ไปจนถึง ราชา แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอจะหยุดพวกเขาได้ พวกเขาไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ในการต่อสู้ หากแต่กำลังประเมิน ระดับความอันตรายของพื้นที่นี้อยู่เงียบๆ ที่นี่ไม่เหมือนพื้นที่ที่เราผ่านมาเลย เรนกล่าวมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหมอกของป่านี้ ริกพูดขณะเช็ดเลือดจากใบดาบใหญ่ ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พวกเขาบินขึ้นสูงขึ้นกว่าปกติเพื่อสำรวจจากฟากฟ้า และนั่นเอง สิ่งหนึ่งก็ปรากฏในสายตา เมือง เมืองขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงหิน มีอาคารสร้างจากไม้หินและโลหะสีหม่นตั้งอยู่ห่างออกไปประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร กลางทะเลหมอกของป่า เรนเพ่งมองผ่านดวงตาที่ห้าขึ้น มีพลังงานวิวัฒนาการจำนวนมากในนั้น ไม่น้อยกว่าหลักหมื่น หรือว่าเมืองของผู้วิวัฒนาการ ริกตั้งข้อสังเกต แต่จะมีเมืองขนาดใหญ่อยู่ในชั้นที่หนึ่งได้ยังไงหรือจะเป็นการรวบรวมกองกำลังผู้วิวัฒนาการของกิล เรนพูด ทั้งคู่ไม่ได้เคลื่อนไหวทันทีพวกเขาลอยตัวอยู่กลางอากาศเงียบๆจับตามองเมืองจากระยะไกล ท่ามกลางความเงียบสงัดของฟากฟ้า เหยี่ยวสีชาดกระพือปีกเบาๆขณะอินทรีปีกหินสายลมก็ส่งเสียงร้องทักเบาๆราวกับเตือนว่าเมืองนั้น ไม่ใช่เมืองธรรมดา เราจะไป แต่ไม่ใช่ด้วยชื่อเสียง เรนพูดเบาๆพลางยกดาบปีกเหล็ก ระดับเทพขึ้นมา เราเข้าไปในฐานะเงา ริกพยักหน้าไม่มีใครจำชื่อเราได้ แต่ทุกคนจะจดจำฝีมือ สองยอดนักล่าเฝ้ามองเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางผืนป่าดิบชื้น เบื้องล่างยังคงเป็นป่าแน่นขนาด ละอองหมอกปกคลุมดั่งม่านป้องกันตามธรรมชาติ จากมุมสูง พวกเขาเห็นกำแพงหินที่สูงราว ยี่สิบ เมตร ล้อมรอบเมืองทั้งหมด บนกำแพงมีจุดเฝ้ายามและพลังงานวิวัฒนาการระดับ ผู้บัญชาการ จนถึง ราชา กระจายอยู่โดยรอบขณะที่ภายในเมือง มีจุดพลังงานที่ไม่อาจวิเคราะห์ได้หลายตำแหน่ง เมืองของผู้วิวัฒนาการที่เกิดในชั้นที่หนึ่ง หรือเมืองลับที่สร้างขึ้น เรนตั้งข้อสังเกต ไม่ว่าอะไรรู้แค่ว่ามีของให้เราเก็บแน่ ริกยิ้มแผ่วพลางคว้าดาบสีชาติแน่นขึ้น ก่อนจะเคลื่อนไหว เรนเปิด ดวงตาที่ห้า มองลึกเข้าไปในเส้นพลังของแต่ละคนภายในเมือง ตรวจสอบทุกคลื่นพลังที่กระเพื่อมขึ้น แม้พลังระดับเทพจะยังไม่ปรากฏ แต่เขาก็ไม่ประมาท พวกเขาจึงเลือกลงจอดห่างเมืองราว สองร้อย กิโลเมตร ในจุดที่ปลอดภัยมีต้นไม้ใหญ่พอใช้ปีนขึ้นสังเกต ค่ำคืนนั้น พวกเขาจุดไฟแคบๆใช้แสงสะท้อนจากผลึกพลังต่ำคอยส่องสว่าง หยิบอาวุธแต่ละชิ้นขึ้นมาขัดเกลา เรนถอดเกราะกรดกระดูกขาดาบออกเพื่อซ่อมจุดแตกร้าวที่เกิดจากการต่อสู้กับแมลงกุดจี่กลิ้งศพ ก่อนหน้านี้พร้อมทั้งลองทดสอบ เสียงคำรามแห่งราชาอย่างเงียบๆภายในจิต พลังของเราตอนนี้อาจไม่เท่าระดับเทพที่แท้จริงแต่ในชั้นแรกนี้เรา คือสิ่งที่อยู่เหนือที่สุด แล้วจะรออะไรล่ะ ริกยิ้ม พรุ่งนี้เช้า เราเข้าไปสำรวจเมืองนั่นกัน สิ้นเสียงตกลง พวกเขามองแสงจันทร์ที่รำไรผ่านยอดไม้หนาแน่น ท่ามกลางเสียงแมลงในป่าเสียงฝีเท้าเบาๆของมอนสเตอร์ระดับต่ำห่างออกไปราวกับแค่เศษเสี้ยวของอดีตที่ผ่านมา เพราะตอนนี้พวกเขาคือจอมล่าแห่งดินแดนวิวัฒนาการ ตอนที่สองร้อยสองเมืองผู้วิวัฒนาการ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านยอดไม้บางเบา ละอองน้ำค้างยังคงเกาะบนใบไม้รอบบริเวณที่พักชั่วคราวของสองจอมล่า เรนลุกขึ้นเป็นคนแรกเขาเช็ดใบหน้าด้วยน้ำเย็นจากลำธารใกล้ๆก่อนจัดเตรียมสัมภาระขณะเดียวกันริกก็บิดขี้เกียจอย่างช้าๆและเริ่มทำธุระของตนเอง วันนี้ไปดูในเมืองกันเถอะ เรนกล่าวเสียงเรียบ อืมเราคงต้องลดความเด่นของตัวเองลงสักหน่อย ริกมองเหยี่ยวสีชาติกับเรนมองอินทรีปีกหินสายลมในห้วงวิญญาณ เพื่อไม่ให้สะดุดตาในสายตาผู้คน พวกเขาจึงเปลี่ยนไปใช้กระทิงหินกรวด ระดับสูง ซึ่งมีลำตัวสูงราว ห้า เมตร ขนสีน้ำตาลเทามีเกราะหินหนาปกคลุมทั่วทั้งตัว มันแข็งแกร่งพลังสูงพอควบคุมได้ง่ายและมีลักษณะเหมือนสัตว์พาหนะทั่วไปในชั้นนี้ส่วนอาวุธก็เก็บไว้ในแหวนมิติก่อน สองยอดนักล่าขี่กระทิงร่วมกันออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองขนาดใหญ่ที่พวกเขาเคยเห็นจากยอดเขา สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าเบาบางก่อนจะเปลี่ยนเป็นถนนดินและลานหินบดเรียบพวกเขาเริ่มเห็นกลุ่มผู้วิวัฒนาการอื่นๆเดินทางด้วยเท้าและสัตว์พาหนะหลากชนิดบางคนดูเป็นมือใหม่บางคนมีพลังคลื่นพลังระดับราชาและผู้บัญชาการ เราจะไม่ดึงดูดความสนใจแค่เดินตามฝูงเข้าไปเรนพูดขณะสวมผ้าคลุมสีดำทับเกราะไว้แน่นหนา เมืองผู้วิวัฒนาการแห่งนี้ไม่มีชื่อปรากฏบนแผนที่ระบบแต่กำแพงสูงกว่า ยี่สิบ เมตรที่กั้นเมืองไว้อย่างแข็งแกร่งแสดงให้เห็นถึงอำนาจและการปกครองที่เข้มงวด ที่หน้าประตูมีแถวยาวของผู้วิวัฒนาการที่รอสแกนบัตรยืนยันตัวตน โชคดีที่เรนและริกเคยลงทะเบียนบัตรผู้วิวัฒนาการกับระบบกลางไว้แล้วตั้งแต่ตอนก่อนเข้ามาดินแดนวิวัฒนาการครั้งก่อนระบบจึงแสดงผลพร้อมเสียงตอบรับอัตโนมัติเมื่อยื่นบัตรผู้วิวัฒนาการให้ ตรวจสอบสิทธิสำเร็จชั้นวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งผู้ถือสิทธิ์เรนริก สถานะผ่านการยืนยันอนุญาตให้เข้าพวกเขาเดินเข้าไปโดยไม่มีใครเอะใจอะไรภายในเมืองบรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีเมื่อก้าวเข้าสู่ถนนสายหลักของเมือง บ้านเรือนสร้างด้วยหินผสมโครงเหล็กผิววัสดุคล้ายคอนกรีตและโลหะเสริมพลังคล้ายโลกภายนอกพลังงานจากคริสตัลติดตั้งอยู่ตามเสาไฟฟ้าทำให้ถนนสว่างไสวแม้เป็นเวลากลางวัน เมืองนี้มันเหมือนโลกของเรามากเกินไปริกกระซิบเสียงเบา ประชากรมากมายเดินสวนกันไปมาทุกคนดูเร่งรีบมีทั้งกลุ่มนักล่าที่แบกศพมอนสเตอร์มาพร้อมรถลากผลึกคริสตัลไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านค้าริมทาง บางคนตะโกนเรียกลูกค้าบางคนเสนอขายไอเทมระดับสูงบรรยากาศคึกคักมากกว่าที่พวกเขาคาดไว้ ระหว่างทางพวกเขาเดินผ่านอาคารหลายหลังที่มีสัญลักษณ์ของกิลด์ต่างๆบ้างเป็นกิลด์ล่ามอนสเตอร์บ้างเป็นกิลด์ค้าขายบ้างเป็นกิลด์วิจัย อาคารหนึ่งมีชื่อว่ากิลด์สายฟ้าเขียวอีกแห่งกิลด์นักล่าโลหิตและอีกหลายแห่งที่พวกเขายังไม่รู้จัก บางทีเราอาจแฝงตัวทำภารกิจเพื่อหาข้อมูลก็ได้เรนกล่าวอย่างมีแผนในใจ ก่อนจะหาข้อมูลหรือรับภารกิจพวกเขาเลือกหาโรงแรมเพื่อพักผ่อนก่อน หลังเดินอ้อมไปยังเขตพักของเมืองพวกเขาเจอโรงแรมสายหมอกสีเทาอาคารสามชั้นสไตล์โมเดิร์นที่มีผนังคริสตัลโปร่งแสงและพลังป้องกันรอบด้าน พนักงานหน้าเคาน์เตอร์เป็นหญิงสาวผู้วิวัฒนาการระดับสูงที่พูดจานอบน้อมพวกเขาจ่ายค่าห้องด้วยคริสตัลระดับกลางจำนวนเล็กน้อยและเลือกห้องพักส่วนตัวแยกกันคนละห้อง คืนนี้พักผ่อน พรุ่งนี้เราค่อยเริ่มแผนสำรวจเมือง เรนพูดก่อนจะแยกเข้าห้อง เมืองแห่งผู้วิวัฒนาการเปิดต้อนรับสองจอมล่าจากแดนไกลแล้ว ตอนที่สองร้อยสามเมืองใหญ่และกินในเงามืด ยามเช้าในเมืองผู้วิวัฒนาการยังคงคึกคักเช่นเดิม เสียงจอแจจากตลาดริมทางเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ค้าและกลิ่นอาหารที่ลอยมาแตะจมูกชวนให้นึกว่าอยู่ในเมืองหลวงของโลกมนุษย์มากกว่าดินแดนวิวัฒนาการ หลังจากล้างหน้าล้างตาและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้ไม่ดูเด่นเกินไป เรนกับริกตกลงจะแยกกันสำรวจคนละเส้นทาง เรนสำรวจเมืองอย่างเงียบงัน เรนเก็บดาบปีกเหล็กและมีดกรดจักรพรรดิไว้ในแหวนมิติ เปิดใช้งานเพียงชุดเกราะคลุมทับด้วยผ้าคลุมสีเทาเรียบๆเพื่อไม่ให้ดูแปลกแยกท่ามกลางฝูงชน ผู้คนเยอะขนาดนี้มองจากข้างบนยังไม่รู้เลยว่าแออัดขนาดนี้ เขาพึมพำในใจ เขาเดินผ่านตรอกซอกซอยต่างๆของเมืองถนนที่ปูด้วยแผ่นหินขัดมันสะอาดตา สองฝั่งทางเต็มไปด้วยร้านค้าตั้งเรียงราย ขายอาวุธอุปกรณ์ป้องกันยาวิเศษรวมไปถึงเนื้อมอนสเตอร์ที่ตากแห้งหรือแปรรูปแล้วในหลายรูปแบบ หลังจากการต่อสู้ยาวนานนับปีการได้หยุดเดินอย่างไร้เป้าหมายภายใต้แดดอ่อนๆและอากาศที่ไม่เย็นหรือร้อนจนเกินไป กลับทำให้เขารู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง เรนซื้อขนมปังราดซอสแมลงยักษ์มาลองชิมและถึงจะรสชาติแปลกไปบ้างแต่มันก็ให้พลังงานระดับสูงจนเขาอดชมไม่ได้ ไม่เลวเลย เขาแวะคุยกับแม่ค้าร้านอาหารเล็กๆและได้รับข้อมูลจากการชวนคุยว่าเมืองนี้มีเศรษฐกิจจากการล่ามอนสเตอร์เป็นหลักรายได้หมุนเวียนอย่างมั่นคงผู้วิวัฒนาการจำนวนมากอาศัยอยู่เป็นหลักและบางคนก็ไม่คิดจะออกจากเมืองไปไหนอีกเลย เมื่อเรนเดินผ่านร้านหนึ่งที่มีป้ายไฟสีฟ้ารูปเสาอากาศส่องสว่างอยู่เขาก็หยุดเท้าทันที มีเทคโนโลยีแบบนี้ด้วยในชั้นแรก เขาพึมพำก่อนก้าวเข้าไป ภายในร้านมีอุปกรณ์หลากหลายตั้งแต่เครื่องส่งสัญญาณสื่อสาร ตัวแปลงพลังงานคริสตัล ไปจนถึงโทรศัพท์พลังงานจากมานาที่ใช้คริสตัลระดับต่ำในการชาร์จแบตแทนไฟฟ้า เรนเลือกซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถใช้แผนที่เมืองแบบละเอียด พร้อมระบบบันทึกภารกิจและตรวจจับสัญญาณผู้วิวัฒนาการใกล้เคียง เสาสัญญาณครอบคลุมรัศมีถึง ห้าหมื่น กิโลเมตร ระยะเกือบถึงขอบหน้าผาดำ เขาประเมินในใจ เมื่อออกจากร้านเขานั่งลงบนม้านั่งข้างทางเปิดโทรศัพท์ใหม่ของตนขึ้นมาและเริ่มค้นหาข้อมูลเมืองอย่างละเอียดผ่านฐานข้อมูลกลาง กิลทั้งหมด ห้าสิบ แห่ง ขนาดใหญ่ หนึ่งแห่งกิลหัวกระโหลก สาขา สมาชิก สองหมื่น คน ขนาดกลาง สิบสาม แห่ง ขนาดเล็ก สามสิบหก แห่ง กิลใหญ่ยังเป็นแค่สาขาระดับของเมืองนี้ไม่ธรรมดาแล้ว เรนขมวดคิ้วเล็กน้อย ขณะไล่เลื่อนชื่อกิลอย่างรวดเร็ว เขาก็สะดุดกับชื่อหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใกล้ล่างสุด กิลอินฟินิตี้สมาชิก สามพันสองร้อย คนไม่เปิดเผยข้อมูล เขาหยุดมองชื่อนั้นอยู่พักหนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างบางเบา ในที่สุดก็เจอ โดยไม่รอช้าเรนยืนขึ้นและใช้ฟังก์ชันระบุตำแหน่งของแผนที่ในโทรศัพท์เขาปักหมุดไปยังสถานที่ตั้งของกิลอินฟินิตี้ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองติดกับเขตการค้าขั้นสูง คงถึงในอีกครึ่งชั่วโมง เขาพึมพำ สายตาของเรนในยามนี้เปลี่ยนจากนักสำรวจไร้จุดหมาย เป็นนักล่าที่กำลังกลับเข้าสู่เขาวงกตของแผนอันซับซ้อนอีกครั้ง ตอนที่ สองร้อยสี่ สายใยพี่น้องและแผนการแห่งอนาคตเรนเดินตามเส้นทางที่แผนที่ในโทรศัพท์ระบุเอาไว้ ถนนสายหลักเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นพื้นที่ค่อนข้างเงียบขึ้น ผู้คนบางตาและสถาปัตยกรรมโดยรอบก็ดูทันสมัยน้อยลง กลับดูแข็งแรงหนักแน่นเน้นประโยชน์ใช้สอยและถูกออกแบบเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการสู้รบ เบื้องหน้าเป็นอาคารโลหะทรงสูงปานกลาง ด้านหน้ามีสัญลักษณ์รูป Infinity สอนด้วยภาพแผนที่ภูมิประเทศสัญลักษณ์ของกิลด์ Infinity กิลด์ขนาดกลาง แต่มี สามพันสองร้อย คน เรนพึมพำก่อนจะก้าวเข้าไป ภายในกิลด์ดูไม่ต่างจากฐานทัพขนาดย่อม มีผู้คนมากมายสวมชุดเกราะหลากสี เดินไปมาอย่างมีระเบียบบ้างกำลังฝึกซ้อมบ้างกำลังอ่านภารกิจจากกระดานแจ้งข่าว สายตาหลายคู่หันมามองเขาเรนในสภาพชายหนุ่มเงียบขรึมสวมผ้าคลุมโทรมโทรมและถืออาวุธที่ห่อผ้าไว้อย่างแน่นหนา เขาดูไม่ต่างจากผู้วิวัฒนาการพเนจรทั่วไป จนบางคนเริ่มตั้งคำถามกับการปรากฏตัวของเขา โชคดีที่มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากชั้นสอง เรน เสียงนั้นทำให้สายตาทุกคู่หยุดลงทันที ร่างสูงโปร่งของชายหนุ่มในชุดเกราะเบา กระโดดลงจากชั้นสองด้วยท่วงท่าคล่องแคล่ว เข้าประชิดตัวเรนอย่างรวดเร็ว น้องชาย พี่ รอยตอบกลับด้วยเสียงตื้นตันก่อนจะกอดแน่นแนบอกเรน เรนกับรอยพากันขึ้นไปยังห้องประชุมด้านบน เพื่อพูดคุยกันตามลำพังพวกเขาเล่าประสบการณ์ให้กันและกันฟังอย่างละเอียด รอยบอกว่าในตอนนี้พ่อแม่และพี่สาวเมย์ยังคงอยู่ภายในเขตพื้นที่อื่นและเขากำลังส่งทีมค้นหาอยู่เป็นระยะ แม้ข้อมูลจากกิลด์อื่นจะมีไม่มากนัก แต่เขาก็ยังไม่ละความพยายาม ผืนป่าดิบชื้นทางตะวันออกกินอาณาเขตกว่า แปดแสน ตารางกิโลเมตรที่พวกเราสำรวจได้พวกเขาน่าจะยังปลอดภัย แต่ยังหากันไม่เจอ ส่วนทำไมถึงมีการสร้างเมืองในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งนั้นเพราะจะมีการวางรากฐานให้ผู้วิวัฒนาการหน้าใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตและหากองกำลังเข้ากินเนื่องจากในอดีตมีผู้วิวัฒนาการเข้ามาทีละน้อยคนแต่ตอนนี้มันต่างออกไปมันคุ้มค่าที่จะสร้างเมืองแล้ว หลังจากนั้นเรนฟังเรื่องราวของกิลในเมืองอย่างตั้งใจและได้เรียนรู้ว่าการล่ามอนสเตอร์ระดับกึ่งเทพหรือระดับเทพในพื้นที่ห่างไกลมีอัตราการสูญเสียสูงมากจนแม้แต่กิลหัวกระโหลกที่มีสมาชิกระดับจักรพรรดิยังต้องยอมถอยกลับและยังต้องเสียสมาชิกระดับจักรพรรดิไปหนึ่งคนเมื่อพวกเขาไปท้าทายมอนสเตอร์ระดับกึ่งเทพ เพราะงั้นคนส่วนมากจึงวิวัฒนาการไปยังดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่สองเมื่อเก็บคะแนนถึงระดับผู้บัญชาการถึงระดับราชา ล่ากุจิกลิ้งศพนั่นถ้าพวกเขาไปล่าคงตายกันยกกองเรนคิดในใจ รอยเอาไปให้หมดนั่นแหละเรนพูดพลางเปิดแหวนมิติขนาดใหญ่ของตนแล้วส่งมอบ คริสตัลระดับกึ่งเทพ ยี่สิบเจ็ด เม็ดคริสตัลระดับจักรพรรดิราชาผู้บัญชาการนับแสนเม็ด อาวุธระดับจักรพรรดิราชาและอื่นๆกว่า หนึ่งพัน ชิ้น ไข่อสูรสัตว์เลี้ยงระดับจักรพรรดิบิน สองใบ ไข่อสูรสัตว์เลี้ยงระดับราชาบิน ห้าใบ ที่นี่มันรอยตกตะลึงจนพูดไม่ออกเอาไปพัฒนากิลอย่าเพิ่งใช้หมดในทีเดียวอย่าให้ใครรู้ว่าได้มายังไงด้วยเรนยิ้มบางๆรอยถึงกับนิ่งไปครู่หนึ่งเขากำหมัดแน่นแบบนี้รอยจะสามารถมีความแข็งแกร่งระดับกึ่งเทพได้ ที่ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังฉันจะทำให้กิลนี้เข้มแข็งพอจะปกป้องทุกคนได้ หลังจากคุยกันอีกพักใหญ่รอยเสนอให้เรนพักอยู่ที่ตึกกิลด้วยกันแต่เรนส่ายหน้า เดี๋ยวฉันจะกลับไปถามริกก่อนว่าจะมาด้วยกันไหม เรนลุกขึ้นจากเก้าอี้ผ้าคลุมของเขาปัดเบาๆขณะก้าวออกจากห้อง ฉันจะอยู่ในเมืองนี้สักพักช่วยฉันหาทางติดต่อพ่อกับแม่ให้ได้ด้วยนะรอย ได้เลยพี่เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแน่นอนเรนเดินออกจากกิลไปโดยมีสายตาของสมาชิกอินฟินิตี้จ้องมองตามหลังด้วยความสงสัย ตอนที่สองร้อยห้าจุดแยกทางจุดร่วมใจเสียงเปิดประตูดังเบาๆขณะเรนเดินกลับมายังที่พักร่างของริกนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ริมหน้าต่างพลางมองท้องฟ้าอัสดงด้วยแววตาคิดหนัก กลับมาแล้วเหรอริกเอ่ยโดยไม่หันกลับไปใช่ฉันเจอน้องชายฉันแล้วที่กิลอินฟินิตี้เรนตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่มีความโล่งใจซ่อนอยู่ คำพูดนั้นทำให้ริกหันกลับมาอย่างสนใจ ก่อนจะเล่าเรื่องของตนบ้าง ฉันก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกัน พ่อ แม่แล้วก็น้องสาวฉัน พวกเขาอยู่ในเมืองนี้พวกเขายังปลอดภัย เรนเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะยิ้มมุมปาก ดีแล้ว ครอบครัวนายก็อยู่รอดเหมือนกัน ริกพยักหน้า ไม่ใช่แค่นั้น กิลของครอบครัวฉัน กิลผู้พิทักษ์ ก็อยู่ในเมืองนี้ด้วยเป็นกิลขนาดกลางมีสมาชิกอยู่ราว สี่พันห้าร้อย คน งั้นเหรอ น่าสนใจแฮะ หลังจากพูดคุยกันสักพักเรนเล่าเรื่องราวของกิลอินฟินิตี้ให้ริกฟัง รวมถึงความแข็งแกร่งของน้องชายตน และทิศทางการพัฒนากิล ริกได้ยินก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจ ฉันคงไม่ได้เดินทางต่อกับนายในตอนนี้ เรน ครอบครัวฉันต้องการฉันฉันต้องพัฒนากิลผู้พิทักษ์ของเราให้มั่นคงก่อน ฉันเข้าใจดี เรนพยักหน้า ทุกคนต่างมีสิ่งที่ต้องปกป้อง แม้จะมีความรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างที่ต้องแยกจากกันหลังเดินทางเคียงบ่าเคียงไหล่มานาน แต่ทั้งสองรู้ว่า นี่ไม่ใช่การจากลาแต่เป็นจุดแยกทางเพื่อเติบโต หลังจากพูดคุยกันเสร็จทั้งเรนและริกต่างพากันไปแนะนำกิลของตนให้กัน และกันรู้จักอย่างเป็นทางการ สมาชิกระดับสูงของกิลอินฟินิตี้และกิลผู้พิทักษ์ ต่างจับตามองกันอย่างระแวดระวังในตอนแรก แต่เมื่อเรนและริกกล่าวเปิดทางด้วยตนเอง ความแข็งแกร่งของทั้งสองกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ภายในห้องประชุมขนาดย่อมมีเพียงสมาชิกระดับสูงของทั้งสองกิลราวแปดคนเข้าร่วมการวางแผน เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่มีชีวิตรอด แต่ต้องขยายอิทธิพล เรนกล่าว พัฒนาสมาชิกทุกคนให้มีระดับ ราชา เป็นขั้นต่ำ ริกกล่าวเสริม กลยุทธ์ถูกวางลงเป็นแผนอย่างชัดเจน ใช้กองกำลังผสมล่ามอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิอย่างมีระบบ แบ่งทรัพยากรฝึกฝนเพื่อเร่งวิวัฒนาการของสมาชิก รวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับใต้หน้าผาดำซึ่งมันเต็มไปด้วยทรัพยากรล้ำค่าเพราะเรนกับริกเดินทางสำรวจมาส่วนหนึ่งและทำแผนที่เส้นทางไว้แล้ว หมู่บ้านอาวาลอน พวกนายเคยได้ยินชื่อไหม เรนถาม สมาชิกบางคนขอข้อมูลเพิ่มเติมทันที ที่นั่นมี ประตู ไปยังชั้นที่สองของดินแดนวิวัฒนาการ เมื่อคำนี้หลุดออกมาบรรยากาศในห้องประชุมเปลี่ยนไปทันที หากสามารถไปถึงชั้นที่สองได้ด้วยการเดินทางผ่านประตูนั่นหมายความว่าทั้งกิลสามารถย้ายฐานได้พร้อมกัน โดยไม่ต้องแยกย้ายและกระจายเสี่ยงแบบเดิม หากข้อมูลถูกต้อง พวกเราจะไปหมู่บ้านอาวาลอนและตั้งฐานหลักที่นั่น ชิคหัวหน้ากิลผู้พิทักษ์หรือพ่อของริกกล่าวแน่นหนัก แต่อย่าลืมเรื่องเส้นทางที่จะต้องเดินทางไปจากเมืองนี้จนถึงหมู่บ้านอวาลอน มีระยะทาง เจ็ดถึงแปด ล้านกิโลเมตร ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีก่อนที่จะไป เรนพยักหน้า งั้นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้สมาชิกในกิลด์ก่อน จึงค่อยวางแผนออกเดินทางกัน และพาไปให้ถึงระดับกึ่งเทพหรือระดับเทพด้วยกันทั้งหมดเมื่อแผนนี้สำเร็จ เสียงตกลงของสมาชิกระดับสูงทุกคนในห้อง ดังขึ้นพร้อมกันโดยไม่มีข้อขัดแย้ง ถึงจะต้องใช้เวลานานในการทำตามแผนนี้แต่มันก็คุ้มค่าเนื่องจากกิลด์ใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งมากนัก มันอาจทำให้พวกเขาทั้งสองกิลด์สามารถดึงดูดผู้วิวัฒนาการหน้าใหม่ในอนาคตได้มากขึ้น เมื่อการประชุมจบลงสมาชิกของทั้งสองกิลด์ต่างรู้ว่าพวกเขาเพิ่งสร้างพันธมิตรที่มีความหมายที่สุดในชีวิตขึ้นมา สองชายผู้แบกอดีตอันหนักหนาเรนและริกได้เดินมาถึงจุดแยกทางเพียงชั่วคราว เพียงเพื่อจะนำพากองกำลังทั้งสองไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคาดคิด